สวัสดีค่ะ ลงมาเดินออกกำลังกาย โอ้โฮ ยุงกัด แล้ว โอ้โฮ ยุงกัดค่ะ เมื่อกี้เข้าไปเก็บมะแว้ง มะแว้งเมืองหนาว ยุงกัด เป็นตุ่ม เป็นตุ่มนูนๆขึ้นมาเลย เจ็บใจมาก มันคันมากนะ มีน้องคนหนึ่งเขาถามว่า อเมริกามียุงด้วยเหรอ โอ้โฮ มียิ่งกว่ามีอีกค่ะ เยอะมาก ตามสนามนะคะ มันจะเป็นยุงตัวเล็กๆ แล้วบางทีไปเดินตามในป่าเนี่ย มันกัดเราเนี่ย กัดจน ก้นยุงค่ะแดงเลย แล้วมันจะเป็นจ้ำแดงๆค่ะ ตามแก้มตามแขนเต็มไปหมด มันคันมากเลย คัน เรียกว่าคันคายก็ได้ค่ะ อุ๊ย คันไม่หายเลย คันแบบเนี้ยค่ะ เอาใบโทงเทงที่บ้านเราค่ะ ใบโทงเทง เอามาขยี้ๆแล้วก็บีบน้ำมาทาตรงที่เป็นผื่นคัน หายจริงๆค่ะ ตำลึงก็หาย ส่วนในเมืองนี้ลืมไปแล้ว มันจะมีใบของพืชหลายอย่างที่เอามาบีบๆขยี้น้ำแล้วก็ทาผื่นคันค่ะ มันคันมากๆ อุ๊ย ตรงนั้นเห็ดหรือเปล่าก็ไม่รู้ มันจะมีเห็ด น่าจะเป็นพวกเห็ดพิษเกิดขึ้นมาค่ะ เสียดายตรงบริเวณนี้มันไม่มีป่า ถ้ามีป่ายังได้ไปเดินดูเห็ด ในเซ็นทรัลพาร์คค่ะ เซ็นทรัลพาร์คก็อยู่ไม่ไกลหรอกค่ะ ยิ่งถ้าหากนั่งโป๊ะไปนะคะ ไปลงตรงนั้นน่ะ ตรงข้างหน้านะคะ ตรงเนี้ย แล้วก็เดินไปที่ 59 เดินไป 59 มันก็จะอยู่ติดกับเซ็นทรัลพาร์คเลย เซ็นทรัลพาร์คนั้นกว้างแล้วก็มีโซนที่เป็นป่าด้วยนะคะ โอ้โห ยุงนี่มันโหดมาก มันโหด ผู้หญิงคนนี้แกยืนถ่ายวิดีโออยู่ค่ะ แกก็ pan มือถือของแกไปแบบเนี้ยค่ะ นั่น แดดเริ่มมาแล้ว ว่าจะไปจริงแล้ววันนี้ตั้งใจอยากจะไปเดินป่าทำคลิปเห็ดนะคะ แต่ว่ามันไม่ไหว ที่ไปนอกเมืองมา ไปนอกเมืองมาพาหมาน้อย ปีนหน้าผาไปเก็บเห็ดนั่นนะคะ เห็ดแคนทาเลน เห็ดมันปูเหลือง เชื่อไหมคะว่าปลายเท้าน่ะ เจ็บปลายเท้าเลยแล้วเมื่อยน่อง หมาก็ต้องเมื่อยค่ะ สงสาร เมื่อวานเนี้ยขาเนี้ยเหมือนมันตึงเลย แต่พอเมื่อวานนี้พักไม่ลงไปไหน ดีขึ้น ดีขึ้นเยอะค่ะ วันนี้ดีขึ้นเยอะเลย เพื่อนรุ่นพี่ที่เขาไปเจอเห็ดนางรมสีทอง เขาไปเจอที่ขอนเดิม เสียใจนะ เคยบอกเขาว่าพี่พาไปดูขอนเห็ดนางรมสีทองที่พี่เก็บหน่อยเถอะ เขาอ้างนั่นอ้างนี่ไม่พาไป คนเราเนี่ยบางครั้ง คือบางอย่างเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกน้อยใจนะคะ เคยบอกจุดเห็ดโมเรล หน่อไม้ แล้วก็เห็ดมันปู เห็ดแชนเทอเรน ให้พี่คนนั้นนะคะไปหลายจุดเลย แต่ไม่เป็นไร พี่เขาไม่บอก ไปสืบเสาะเอาเองก็ได้ค่ะ อยากเจอเห็ดนางรมสีทองจริงๆ ที่ไปเจอมานั้นนะคะไปเจอในร้านที่เขาขายเขาเก็บมาจากฟาร์มเขา ที่อยากเห็นเห็ดที่เกิดตามขอนธรรมชาติ ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาเยี่ยม ขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้ทุกท่านปลอดภัย ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีภูมิคุ้มกันที่ดีนะคะ มองดูเครื่องบินไม่มี ถ้าเป็นเมื่อก่อนเชื่อไหมคะเนี่ยยืนอยู่อย่างเงี้ย จะมีเครื่องบินระหว่างประเทศนะคะ บินมาไม่รู้ว่านาทีละกี่ลำ ไม่เห็นภาพแบบนั้น <laughs> มาเป็นปีๆแล้วค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีค่ะ